เที่ยกว่าไอ้จุกอีกเหรอ ไอ้จุกมึงมีเสียงป่ะนี่มึงไม้ตายแล้วนี่
ปิดปิดไมค์ไปแล้วปิดไมค์ไปแล้วเลิกแล้ว
นี่ชอบตายไม้นะ
โอ้ยเหี้ยนี่ยากจริงไอ้สัตว์
พร้อมยัง
เอ้ยกำลังเข้าพี่
โอ้ยตกมาตาย
โอ้ยากจัดไอ้เหี้ย
อ่ะพี่บอกอยากได้ยากๆไม่เหรอ
อืม
เอ้ยแล้วสามนาทีคืออะไรอ่ะ
เวลาถอยหลังนะถอยหลัง
เริ่มแล้วเหรอพี่
นับถอยหลังอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
แล้ว ก็จะเริ่มไง
โอ้ย
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มเหรอ
อืม
รอก่อนนะ คนเยอะแยะเลยวะ
เอ้าต้องโดดเหรอ
โอ้โห
โอ้ยยากจริงสัตว์เจ็ดแม่
เสียงเพลงไงวะเนี่ย
โอ้โหห่วยเฮ้ยเย็ดแม่
โอ้ย
กูไปกูไปข้างบนเลยใช่ปะกูมึงลองไปดูบนดิกูบอกให้แค่นั้น
กูขอดูลายก่อน
เฮียเฮียกว่านี้อีกกูไปสีแดงมาแล้วไอ้เฮียอย่างเฮีย อันนี้ยังง่ายเลยอันนี้ง่ายไปเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วตกแม่งเริ่มใหม่อ่ะเนาะ
ใช่
กูรอตามลายคนอื่นเดี๋ยวดีกว่าอย่างเงี้ย
อ้าว เหี้ยอะไรอ่ะ
เย็ดแม่
ได้มันเป็นห้องสา
ว่ากูยังเห็นเซิร์ฟเซิร์ฟ คิว ซี ที่รีเฟกตึงๆยังอยู่ด่านแรกอยู่เลยดิ
โอ้อะไรอ่ะ
รอวอร์มเครื่องไงรอหนึ่งนาที
โอ้เย็ดแม่สีแดง
สีแดงอย่างเหี้ยพี่ต้องบอกให้
แล้วทำไงอ่ะไปไงวะน่ะ
เอา
พี่ก็สวดมนต์อ่ะ
โอ้ยยากจริง
โอ้
ลองไปดูดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรวะแม่
ไอ้เป็นโอ้ย ยี่สิบสามแล้วตัง
เหี้ย
ใช่โบสอ่ะ
โคตรยากเลย
โอ้
อันนี้ง่ายเลยเว้ยผมบอกให้ เบียดผ่านสีแดงแล้วปะ
ต้องใช้สมาธิแบบนี้วะ
ตาเขไปหน่อยเหี้ย
พ่อมึงมัน
เอ้า
สีแดงขอดูนะต้องข้ามยังไงวะ
เดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะ อ๋อ
มันบังแบบมันบังเนี่ย
ไอ้มันจะเริ่มตอนไหนนี่ คนเยอะแยะจัดเลยว่ะคนมันบังลายโดดเนี่ย
เขาคือใครครับ
พี่ตีพี่ผ่านแล้วเหรอ
อืม
สีแดงอะนะ โอ้พ่อมึงอะ
ครับผม
อี
มันให้ทำอะไรวะเนี่ย
แพ้เด็กก็แพ้ก็แพ้ช่างแม่มันเถอะแพ้ไอ้เหี้ย
มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
บอกนะเด็กเล่นจบอ่ะเนี่ย
เออเด็กเล่นจบไอ้สัตว์
ใช่เหรอพี่รู้ได้ไงพี่ตี โอ้
ไอ้เหี้ยเด็กมันเล่นได้ไงวะ
ไม่ยากไม่ยากน้องไม่ยาก
ไม่ตาลาย
ไอ้เหี้ยเราจะแพ้เด็กที่ยังไม่มีหมอยกันเหรอวะไอ้เหี้ย
เว้ย
บางทีคนเราก็ต้องยอมแพ้เด็กไม่ได้ปล่อยมาพี่
เออมามาแล้วของจริงแล้วนะ
มามามาของจริงแล้วนะของจริงแล้วนะ
ไม่ใช่อันนี้มันคือเวลาที่เล่นเหรอ
เอ้า
คืออะไรวะมันต้องไป
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้ว
เฮ้ยอันนี้สีอื่น
โอ้โห
พ่อมึงอะลายตาจัด
โอ้ยแม่งมันหลายคนเกิน
โอ้หวังนะหวังนะกูบอกเลย
โอ้ยมองไม่เห็นทางไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันมีโยกเยกนะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยพ่อกูเหยียบไม่ได้ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
กูตามลายใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูตามลายไอไอแม่งลายแม่งดีจัดเลยว่ะ
บอกว่าเด็กตึงๆทั้งนั้นแบบนี้
คนมันบังว่ะพี่
เฮ้ยอะไร ถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กป สี่
ฝึกสมาธิจัดเลย
โอ้แล้วผมเป็นพวกสมาธิสั้นด้วย
สมาธิเสียหมดเลยดิเหี้ยฝึกอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันโยกวะ
กล่องของขวัญนั่นแรกอะกระเช้าไอ้เหี้ยแม่งโยก
กวยกูบอกให้เด็กอย่างโหดอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูส้นตีนจัดอ่ะ
อ๋อเนี่ยมันขึ้นท็อปปะเนี่ยไอ้ขวามือเนี่ยใช่ปะ
เออ
ไอ้เหี้ยเด็กพวกมึงหมอยไปขึ้นแล้วมึงเก่ง
โอ้
พี่ตีอยู่ไหนอะเนี่ย
กูอยู่สีแดงบนสุดละ
โหโหจัดกูมาละสีแดง
ค่อยๆไป
ไอ้เหี้ยเราเป็นสตรีมเมอร์มืออาชีพเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเราจะแพ้เด็กหมอยที่ไม่ขึ้นหรอไอ้สัตว์ฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยดีนะเกาะอยู่
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้ยยากว่ะ
เฮ้ยอะไร
ไม่สูงแล้ว
ไอ้โอ้
เย็ดแม่
อะไรวะแล้วแม่งตกลงมาข้างล่างเลย
เฮ้ยมึงแย่กระโดดแบบเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เออไป
พี่ตีพี่เห็นผมไหมพี่พี่หันมาข้างบน
มันแย่งกันกระโดด
เฮ้ยสุภัสไอ้เหี้ยสุภัสของจริงว่ะสุภัสเป็นไง
แดงตายแม่ให้เหยียบ
โอ้ย
แม่งเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะเฮียอะไรล่ะ
เวทเวทกูบอก
เฮ้ยทำไมมันเหยียบไม่ได้ไว้กล่อง
ถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่นิ่งนะ
มันทำไงวะ
ไม่ได้เพราะว่าคนมันเหยียบเยอะ
ไม่กล่องเล็กๆไอ้ข้างบนสีแดงอ่ะทำไมมันเหยียบไม่ได้อ่ะ
ไปตรงนี้ไอ้เหี้ยแม่งคนแม่งเยอะ
ให้ใครเล่นตัวแมงสาบวะ
โอ้ห่วย
โยกอ่ะ
ทำไมเหยียบไม่ได้วะเพราะอะไรอ่ะ
โอ้โอ้
ไม่ตรงเลย
พ่อมึงอะไอสัตว์ เอาไอ้เหี้ยทำไมกูได้กลับมา
ไอ้เหี้ย
อ้าวเรื่องแบบเราไม่เล่นอีกฝั่งไม่ดีกว่าว่ะฝั่งนี้แม่งน่าจะลำบาก
เฮ้ย
ย้ายฝั่งก่อน
มันต้องโดดจากซ้ายนะ
ตึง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 
เฮ้ยใคร
ต้องโดดตามเองต้องโดดต้องโดดแบบเสียงจังหวะ
พี่ตีมั้ง
เนี่ย
พี่ตี
เนี่ยโดดยังไงเนี่ยโดดไม่ได้ว่ะเนี่ยทำไมมันโดดไม่ได้วะ
สุดเลยเหรอ
อันไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงโดดได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อะไรครับ
โอ้ย
จับไปเลยอะไร
อันไหนวะพี่
ไอ้กล่องเล็กๆอ่ะมันชอบล่วงอ่ะกูมาแล้วกูมา
กล่องโยกแม่งมันจริง
พี่เซิร์ชก็อยู่กูตรงนี้นี่หว่า
เย็ดแม่
เริ่มเลยน้อง
อ่ะ
พี่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเลยละ
เดินตามผมมา โอ้
ไม่เว้ยไอ้เหี้ยสีแดงเนี่ยมันทำให้ลายตาเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันทำให้ลายตาเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ยับแล้วพี่ยับแล้ว
เออมีเปลี่ยนแบบด้วยเหรอวะ
กูมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
ใครมาตีกูวะ
ฟ้าสีฟ้า
นอนอยู่สีฟ้ายัง
ยัง
เล่นแบบนี้ก็ได้
ไอ้ไอ้ซ่า
ครับพี่
ก็ไปดิ
ผมเสียวพี่
โดนหมอยเหี้ยเลย
เฮ้ยมันโอ้มันเหนื่อยอะเนี่ยเนี่ยไอ้สุวัสดิ์เคยเล่นไหมเนี่ยทำไมมึงดูเซียนชัดเลยว่ะ
มึงเซียนสัสเลยอะน้องชาย มึงเคยเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยครับพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออกูไปไกลกว่าเดิมแล้วกูไปไกลกว่าเดิมแล้ว
โอเครอดละมา
เอ้าอะไรวะ
เอ้า
ยากเกิน
ทะเลิกว่ะ
ยากเกิน
เฮ้ยแล้วข้างบนคือไม่ตกลงมาเลยเหรอวะ
เอานายก็อยู่นี่เหรอโดฟก้ารอ
ใช่แล้ว
ไม่ไปไม่ไป
มีพ่อหนุ่มบูล็อกอีกคนหนึ่งด้วยนะ
โอ้ยเหี้ย
เปลี่ยนลายโอ้โห
พี่ตีอยู่สีอะไรเนี่ย
สีชมพู
เฮ้ย
โอ้โหลายที่นี่อย่างยากอ่ะแต่กูว่าถ้าเราผ่านอันนี้ไปได้เราจะแข่ง
เย็ดแม่ตกเลยเหี้ยเวท
แต่แต่ทางนี้ก็ง่ายกว่าบัว
โอ้ยถ้าตกมาคือเริ่มศูนย์ป่ะ
ไม่ผ่าน
กูไม่ร่วมศูนย์เพราะมันมีที่รองรับ
อ๋อคือต้องข้ามไปเหรอ
ฮอป
เออ
ฮอป
โอเคโอเคเฮ้ยงั้นมีเป้าหมายแล้วก็คือเราต้องผ่านไป save ต่อไป
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเวลามันคูณทำไมเวลามันคูณอ่ะ
มีคนเข้าแล้วป่ะเป็นสี่คนอ่ะ
โอ้ยเวลามันคูณจัดเลย
เหมือนเหมือนไอ้ไอ้ปั่นจักรยานนะพี่ถ้ามีคนเข้ามันเวลามันจะคูณ
โอ้ย ไปไม่ถึงไหนเลยยี่บ่าย
โอ้ยเด็กสุขุมเข้าเส้นชัยแล้ว
โมพี่ตีแม่งโม
อ๋อไม่มันมีคนเข้าเส้นชัยเว้ยไปเก่งอีกแล้ว
อะไรไหนพี่ตียังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไหนอะตรงไหนอะมึงดูกูดิ
โอเค
ขึ้นยังไงวะ
เส้นชัยสีเทาพี่ตีครึ่งทางเอง
ขวามืออะพี่
มันมีคนเข้าเส้นชัยมันเลยคูณ
โอ้ยเยี่ยไม่ได้ด้วย
เอาอะไรอ่ะ
ผมสูงสุดนะเมื่อกี้
ไม่ไม่นับอยู่ดีอะครับเป็นชัยไอ้สัตว์
เอาเอาใหม่
ไอ้เซิร์กอะไรอีกอะไอ้ยี่นี่ขี้ยอมแพ้ชิบหายนี่ก็เริ่มใหม่หมดกันแล้วเนี่ยเพชรก็เล่นเนี่ย เพชรก็วิ่งกับกูเนี่ย ไอ้ยี่นี่มีสีดำอ่ะไอ้ยี่โคตรโคตรงงอ่ะเอ้าตาย
ฮะ
กูตายอะไรอ่ะ
อะไร
กูตายอะไรอ่ะ
โอ้ยสีมันอะไรอ่ะสีมันแบบ
โอ้
ตา
ไอ้ไอ้ซ่ามึงปีนดิ
ครับพี่พี่นำผมผมกลัว
แล้วมึงต้องสานต่อเจตนา
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะโดนสีฟ้าโอ้ยอย่างเกียร์น่ะกูโดนเกียร์กูโดนเกียร์
เอ อทำให้เด็กเล่นจริงด้วยว่ะเหี้ยไม่บอกผู้ใหญ่จริง
ทำไงวะไปไงอะตรงเนี้ยเพีย
ไม่รู้ว่าปีนปะ
อ๋อที่กูตายได้ไงอะ
เอฟเฟกต์อะไรวะยั่วเหี้ยไปหมด
เออตายได้ไงวะ
พ่อมึงอะเย็ดแม่
วิ่งชนคน
กูอยู่แค่นี้นะชีวิต
โอ้ยอย่างยาก
เฮ้ยทำไมกูตายอ่ะ
เออมันมีสีฟ้าห้ามเหยียบไงพี่เอส
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะยากจัดเลย
โอ้
ไม่รู้ต้องโดดจังหวะไหน
อ้าวพ่อหนุ่มบูล็อกลงมาแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยมองไม่เห็นสัตว์ตาลาย
โอ้พ่อมึงอะ
สีแม่งโคตรแม่งโคตรตาลายเลยเหี้ย
คนหลอกตาแล้วพี่เนาะ
เออ
โอ้ยเอ้ยโดนหลอกไอ้เหี้ยโดนหลอก
ข้างๆผมนี่พี่ตีใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ตรงไหนมั่วละ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยผมอยู่กับพี่นะกำลังการด้วยมีปีก
โอ้เอาอยู่แล้ว
กูอยู่จุดเริ่มต้นนะ
มัน
รออะไร
ตามมาพี่
จุดเริ่มต้นเนี่ย
กูแม่กูต้อง
โดนหลอกไอ้เหี้ยเหี้ยจัดเลยคน
เฮ้ยพี่น้องรอดนะนั่นตะเกียแต่ลืมโดดไอ้สัตว์
อ้าว
แล้วล่วงไหม
ล่วง
ตีอะไรละตีตีอะไรละ
สีแดงแล้ว
ไม่กูล่วงมันอันสีแดงเริ่มเลยไอ้สัตว์
ตัวแรงก็เหี้ยละ
เจอ
โอเค
โอ้อ้าวอ้าว
อ้าวเจออีกแล้วเหรอทันจิโร่นายก็มาเขาอ่ะเนี่ย
ต่อด้วย
โอ้ยพ่อมึง
โอ้ยเฮียพ่อมึงตายสัตว์
โอ้เลย
มึงจะขวางกูหาย
ปีกกูแม่งบังหน้ากูไอ้เฮียบางทีปีกมันก็ไม่ดีนะไอ้เฮียกูต้องเล่นมุมมองที่หนึ่งเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอเค
ไอ้เหี้ยมันมีเงาอ่ะ
เฮ้ยเราเจอกันบ่อยเราแลกไลน์มาเลย
เกียร์เนอร์ เกมแม่เกียร์อะเหี้ย หวยเอ้ย
เว้ย
เหี้ย
เย็ดแม่
โอ้พี่ลองอันนี้อย่างยากยากกว่าที่แล้วอีก
อันไหนอันไหน
ไอ้แบบ
ไอ้เหี้ยนี่เดินไปหลอกกันเหรอแต่เต่า
เนี่ยก็อยู่ข้างบนแล้วไปอยู่ข้างบนแล้วเวท เวทพี่ผ่านไอ้เวทพี่ผ่าน
สีฟ้าอ่อนนะนะ
เออ
ผมผ่านแล้ว
สีน้ำเงินเล่า
เออลองสีน้ำเงินอ่ะ
ทำไมวะ
มึงจะแยกกูขึ้นทำไมวะน้อง
โอเคเวทกู
เฮ้ยกูตายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮีย
กูตกมาล่างสุดด้วยซัดกูเจอ
พี่ไอ้วงล้อใช่ไหมไอ้วงล้อมึงเหรอ
กูเจอเจอรีเวิร์สอะกูตกอ่ะ ไอ้ยออนมีเอฟเฟกต์อะไรไอออนอ่ะ
ฮะไม่มี ไม่มีอะไรพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมันจะมีใครได้ไหมเนี่ยวันนี้
สิ่งที่สุดท้ายสิ่งที่สุดท้ายเอาเอากระดาษนี้พอไม่ได้ก็เปลี่ยนดัน
วับ วับ วับ
เออ
นี่จะไม่ได้เริ่มต้นใหม่
โอ้ยพ่อมึงตาย อีกแล้วไอ้เหี้ย
กูจะค่อยไปค่อยไป
ไอ้เอ้ย
วับ วับ วับ
มันตายแน่
กูก็เห็นลูกแบบลูกกูเล่นแบบนี้อยู่นะไอ้เหี้ยลูกกูเล่นได้ไงวะไอ้เหี้ย
ลูกพี่ก็เล่นเหรอพี่
เออ
โคตรเซียนเลยนะ
แล้วเล่นมือถือด้วยนะมึงไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นในคอมนะเว้ยกดยากกว่านะ
อยากเล่นทีมบอล
เวทกูผ่านนะ
เตะบอล
เอาดี
เออไปสีสีม่วงม่วง
ไม่เป็นไรนิดเดียวไอ้เหี้ย
ของจริงครับอาติพี่
เฮ้ยเอ้ย
พ่อมึงไงสัตว์อันนี้ยาก
ไอ้นี่มันกระโดดยังไงวะ
เอ้า
ไกลลายดิ
เย็ดแม่
ยังไงวะ
กระโดดไปเลยพี่เซิร์ฟพี่กระโดด
ไปไปเลยมันกระโดดไปดิ
โอ้ยเหี้ยบันไดเกาะไม่แน่น
ดูกูดูมึงอยู่
ไอ้เหี้ยติดขื่อไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อมัน
พ่อบอกลง
ไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมอกลงไอ้สัตว์
ไม่ใครเล่นเรือน่ะ
ทำไงอ่ะ
ดูยังไงอ่ะ
หมอกลงเย็ดแม่
มาตามผมมาตามผมมาตามผมมา
คนเข้าไปแล้ว
ตามผมมาพี่
กูโดดไปได้ด้วยเหรอวะตรงนั้นอ่ะของจริงเลยนะ
อ้าว
โอเคโอเค
โอ้กูแตกเย็ดแม่
มันมีคนเข้าแล้ว
ควยมึงเกรียนเกินมึงมึงกะให้กูผ่านกันเลยไงมึงเอาหมอกมาลงอย่างเงี้ย ไอ้ที่หนึ่งอ่ะ
คืออะไรอ่ะ แต่ง่ายนะ
ที่กูเจอทาปังก้า ไม่ไปที่โลกใหม่ทาปังก้าเราไปโลกใหม่
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย พบกับครอบครัวที่
ไปได้ไปได้ โอ้กูไปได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 ้ โอ้กูไปได้
ง่วงว่ะเกม
แล้วไปไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ไปไงอะ
เฮ้ยติดขื่ออีกแล้ว
เดสมา
ทรมานกว่าพี่ตี
เอามาจะตามมา ไปดู
พี่ตีทรมานเกินเกมแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยพี่
กูในแชทคืออะไร
มีหมอกด้วย
เออหมอกไม่มีผลหรอกมันก็ยังเห็น
บอกร้ายปะ โอ้
รถพอที่สามนาทีอ่ะมึงรีบเข้าเส้นใจกันเลย
อ้า เหี้ยกูพอได้สัตว์เหี้ยออกไป
ได้แล้วกัน
เย็ดแม่
มาพี่
ไหวชิวน้องอันนี้
เหี้ย